โอเคครับ ก็สวัสดีกันเลยครับ วันนี้มีคนในเกมครับ เกม LINE Rangers นะครับ อ่า ผมทนไม่ไหวไปแบบ ตอนแรกอะว่าจะปั้นเป็น ลูเดียส Max นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าในลีกทองหรือลีกเพชรสามนะครับ ผมว่าปั้น shotgun Max ดีกว่านะครับ ผมก็เลยปั้นเป็น shotgun Max มานะครับ เอ่อ status ก็โจมตีล้านเจ็ดเลือดที่สิบเจ็ดล้านนะครับ ประมาณนี้เนาะ status ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วน skill ก็ผมก็จำน่าจะประมาณเก้าวิสิบสองวิผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ความกว้างนี่ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยจุดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ก็เพิ่มไล่ศัตรูนะครับสามร้อยเนาะ คือที่ผมปั้นมานี่มันก็ใช้ให้ขึ้นผมเพชรสามอยู่นะครับ แต่ว่ามันอยู่อีกเครื่องนึงผมไม่ได้เอาภาพมันเนาะ แต่ว่ามันขึ้นเพชรสามแหละ เปิดเกียร์มันก็ไม่ได้อะไรนะครับ เอ่อ นี่ก็ อันนี้ผมถอดลุยเฉินออกนะ ลุยเฉิน เออ ถอดออก มาเป็นโค้ดนี้มัธยมแทนเพราะว่าลุยเฉินค่อนข้างที่จะกินแร่นะครับ ผมก็เลยถอดออกก่อนนะครับ โอเค มาที่ พี พี ดีกว่าว่ามันจะทำให้ผมทีมเก่งขึ้นจริงไหมนะครับ นี่นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มาเล่นดูเนาะ โอเค เล่นเลย คือว่าผมตั้งแต่ปั้นมานี่ มันก็ เอ่อ ดีขึ้นเยอะนะครับ ดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ ถือว่ามันก็ยืนเพชรหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ยืนเพชรหนึ่ง <laughs> ยืนเพชร เอินทองหนึ่งได้นะครับ พอยืนทองหนึ่งได้นะ พอยืนได้นะ ไม่ใช่ดิ ต้องพูดว่าดันขึ้นดีกว่า ดันขึ้นได้นะครับ แต่ว่าไอ้นี้มัน คือว่าถ้าผมมีเกณฑ์ดีๆทีผมก็น่าจะขึ้นยืนเพชรสามได้สบายแหละ แต่ว่าเกียร์นะครับ มันอยู่ที่เกียร์เนาะ ต่อไปคงปั้นเป็น เอ่อ อ่า เป็นตัว อ่า ลูเดียสนะครับ ลูเดียสแม็กเนาะ ตัวที่สามนะครับ ผมจะพยายามหากบมาปั้นนะครับ เพราะว่าทีมมันจะได้มี damage ครบธาตุเนาะ ตอนนี้ทีมมันขาด อ่า อ่า ตัวชนดีๆเนาะ ที่ผมขาดตัวชนดีๆนะครับ มันก็มันเลยค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับผม ในการไต่ลีกนะ โอเค ทีมก็พอสู้ได้อยู่นะ ทีมพอสู้ได้อยู่นะ อันนี้เพิ่งรีลีก อันนี้เพิ่งรีมาวันอังคารเนาะ ก็ประมาณกลางสัปดาห์ก็ใกล้กลางสัปดาห์เนาะ มันก็ อืม ถ้าถามว่าปั้นแม็กตัวแรกเนาะ ถ้าตอนนี้ผมให้เอลซ่านะ ถ้าเทียบกันนะ ผมให้เอลซ่านะ แต่ว่าเนื่องจากผมเปิดไม่ได้เอลซ่า ผมก็เลยมาปั้นช็อตกันแทนนะครับ ก็ผมว่ามันโอเคนะ ไม่แย่เลย นะ มันก็โอเค มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ มันก็พอแบกได้ มันก็เหมือนไทกะนะ เออ เหมือนไทกะเฉยนะ แต่ว่าเทียบไม่ได้ คนละเกรดเลย นะครับ โอเค ปั้นมาเสริมแกร่งค่อนข้างที่จะดีนะ ผมก็ คือว่าผมก็ทำคลิปมัน ช็อตกันเยอะแล้วเนาะ ผมก็ไม่อยากรีวิวใน stage หลักอีกนะครับ ทีนี้สู้ไม่ได้เนาะ โอ้ธาตุน้ำเยอะ นี่ทดสอบได้นะ เขาค่อนข้างที่จะ max เยอะนะ โอเค ทดสอบเลยนะว่า ช็อตกันเราจะเอาอยู่ไหมนะครับ โอเค เปิดเลย มา เอ็ดเวิร์ดแสงเนี่ยผมยังไม่ได้รีวิวเนาะ ผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกัน คือว่าทีมผมมันยังไม่เก่งอ่ะ มันก็รีวิวมันก็ ดูลำบากเนาะ ว่าใบ้อะไรยังไงนะ แต่ว่าตัวค่อนข้างที่จะดีนะ อ่า เฮ้ย เอาอยู่อยู่นะ เอาอยู่อยู่นะ อยู่อยู่นะ ก็ ก็ยิงหายหมดอยู่นะ อืม ก็ยิงหายอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ อืมฮึ ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ โอเคครับ ทีมค่อนข้างที่จะตึงใช้ได้นะ ไม่ใช่ตึงดิ มันก็ค่อนข้างที่จะ กวาดหมดอยู่นะ อ่า แจ่ม แจ่ม แจ่มอยู่ ปั้นแม็กก็โอเคนะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองก็ค่อนข้างที่จะ โอเคอยู่นะ ถ้ามีตัวไม้โฮโลโบผมปั้นไม้โฮโลโบอยู่เลยนะครับ โอเค เจอคู่น้องจริงจังเนาะ มา ถ้าเกิดว่ามัน ยังไงดีอะ มันก็พูดยากใช้ได้เหมือนกันแหละ นะครับ โอเค นะ โอเคนะ อ่ะผม เอ้ย ผมต้องเอาหมอมูลหมอดูมาช่วยแล้วเนี่ย ดูทรง ผมไม่ได้ปั้นขึ้นมาใช้นะ ผมว่าจะปั้นเป็น เอ่อ บาสตลกมา แก้ขัดเจมมืดกับบอสแสงนะครับ แก้ขัด แก้ขัด ทีนี้น่าจะสู้ไม่ได้นะ นะครับ น่าจะสู้ไม่ได้ ทีมเขาน่าจะเก่งอ่ะ เออ ทีม ทีมเขาเก่งไปอ่ะ น่าจะเกียร์ดีได้แหละ นะครับ เกียร์ผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ อืมผมจะได้ อืม จะได้เกียร์จะได้ดีกว่านี้ นะครับ นะครับ ตอนนี้ธาตุน้ำยังไม่แม็กมันเลยเล่นลำบากเนาะ ธาตุน้ำตอนนี้ธาตุไฟก็เริ่มว่าที่จะดีๆเริ่มเยอะแล้วครับ เออเริ่มเยอะละมันก็เลยแบบ เล่นยากเนาะนี่น่าจะแพ้แหละนะครับกดออโต้เลยแล้วกันนะ ถ้าสวนได้ก็ ก็น่าจะบอทอ่อนอะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่าทีมผมโดนต้อนไง เออถ้าสวนได้มันก็เป็นเรื่องแปลกใจอ่ะ อือ นี่ไงผมโดนต้อนละ สู้ไม่ได้ทีมผมต้องพัฒนาเยอะ ค่อนข้างที่เยอะมากเลยนะ โอเคครับ ถ้าถามมาปั้นปั้นมามาเสริมเสริมไหมมันก็เสริมอยู่นะมันก็ทำให้ทีมผมแบบดีขึ้นเยอะนะครับ ดีขึ้นเยอะมากเลยนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมครับบ๊ายบายครับ